มา ต่อนะครับ คลิปนี้จะมาพูดต่อเกี่ยวกับหัวข้อลำดับเรขาคณิตเหมือนเดิมนะครับ เป็นในส่วนของการสมมุติตัวแปร เพื่อให้เราหาลำดับเรขานะครับ ทีนี้กรณีที่ 1 กรณีที่ 1 คือ จำนวนเนี่ยเป็นมีอยู่คี่พจน์นะครับ ถ้าคี่พจน์นะครับคำแนะนำก็คือให้เราสตาร์ทด้วยตรงกลางเนี่ยเป็นตัวแปร x นะครับ ทีนี้ใช้ความเข้าใจเลยว่า พอตรงกลางเป็น x นะครับ พจน์ที่อยู่ทางขวาก็จะต้องเป็น x คูณกับ r และทางซ้ายก็คือ x ส่วน r นี่คือถ้ามี 3 พจน์นะครับ เราจะสมมติแบบนี้ ทีนี้ถัดไปลองเลขคี่เหมือนเดิม แต่ว่ามี 5 พจน์นะครับ5 พจน์เราจะไปยังไง สมมุติตรงกลางนะครับ ตรงกลางเป็น x ขยับไปทางขวาก็ คูณ r นะครับ และขยับมาทางซ้ายก็ หาร r นะครับ หารทีละ r ดังนั้นถ้ามี 5 พจน์ก็จะสมมุติ รูปแบบนี้นะครับ รูปแบบนี้ ทีนี้ถัดไป ถ้ามี 4 พจน์เป็นเลขคู่บ้าง 4 พจน์ เราจะสมมุติแบบไหน เราจะสมมุติว่า ตรงกลางนะครับ ตรงกลางเป็น x ส่วน r กับ xr นะครับ ก็คือคูณด้วย r กำลังสองแทน พจน์ที่ 4 ก็คือ xr กำลัง3และพจน์ที่ 1 ก็คือ x ส่วน r 3นะครับ โอเค แปลว่านักเรียนก็ลองศึกษาวิธีการสมมุติตัวแปรนะครับ ว่าลำดับเรขาเนี่ยเขาสมมุติกันยังไงเนาะ ทีนี้ครูจะมาพาทำโจทย์ ลองดูตัวอย่างแรกนะครับ ตัวอย่างแรกเนี่ยโจทย์บอกว่า มีผลบวก 3 พจน์ในลำดับเรขานะครับ 3 พจน์เราก็ดูเลย 3 พจน์เนี่ยก็คือการสมมุติแบบนี้ บวกกันนะครับเป็น 10.5 โอเค วิธีการเริ่มต้นก็คือ เราก็จะสร้างเป็นสมการครับ สร้างเป็นสมการเนาะว่า 3 พจน์บวกกันนะครับ จะได้ 10.5 โอเค 10.5 เนี่ยมันเป็นเศษเป็นทศนิยมนะครับ เราต้องการแปลงให้เป็น เศษส่วนนะครับ ก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่งคือการหารด้วย 10 นั่นเอง เพราะฉะนั้นครูก็จะเปลี่ยนเป็น 105 ส่วน 10 นะครับ 105 ส่วน 10 เพื่อที่เราจะไปต่อสะดวก หลังจากนั้นตัดทอนครับนำแม่ 5 มาตัด จะเหลือ 21 ส่วน 2เอาแม่ 5 ตัดก็เหลือ 21 ส่วน 2 นะครับ ทีนี้สังเกตว่าสมการเนี้ยติด 2 ตัวแปรนะครับ มันไปต่อไม่ได้ ดังนั้นเราเบรกไว้ก่อน ก็มาดูอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ ข้อมูลนี้บอกว่าผลคูณนะครับของทั้ง 3 พจน์มีค่าเป็น อีกข้อมูลหนึ่งคือ เราจะจับ 3 ก้อนนะครับ 3 ตัวคูณกัน ตั้งเป็นสมการจับเท่ากับ 27 โอเค ซึ่งจะสังเกตว่าสมการทางซ้ายเนี่ยไปไม่ได้เนาะ สมการทางขวาเนี่ยเดินหน้าต่อได้ คือเราจะนำ r นะครับ ตัด r หมดไป เหลือตัวแปร x กำลัง 3 เท่ากับ 27 โอเค เพราะฉะนั้นเราจะตามหา x เดียวนะครับ x เดียวนักเรียนก็เหมือนเดิมถอดรากที่ 3 ทั้งสองฝั่ง เพื่อให้รากที่ 3 กับกำลัง 3 เนี่ยมันหักล้าง x เดียวก็จะคือรากที่ 3 ของ 27หมายถึงว่าอะไรคูณกันนะครับ 3 ตัวได้ 27 ก็มีค่าเป็น 3 นั่นเองx เดียวมีค่าเป็น 3 พอเราได้ x จากสมการนี้นะครับ เราจะนำค่า x ที่ได้แทนกลับนะครับ แทนกลับเข้าไปในสมการแรก โอเคครูแทนเลยเนาะสิ่งที่จะได้คือ 3 ส่วน r บวก 3 บวก 3r เท่ากับ 21 ส่วน 2 นะครับเราก็จะได้สมการขึ้นมา โดยที่สมการนี้ติดเฉพาะตัวแปร r นะครับ โอเค ทีนี้วิธีการทำนะครับ สังเกตว่ามีตัวส่วน ส่วนมี r และมี 2 นะครับ ดังนั้นเราไม่ต้องการให้มีส่วน ก็จะพยายามกำจัดมัน โดยการคูณด้วย 2r ทั้งสองข้างนะครับ เวลาทำอะไรกับสมการเนี่ยสองฝั่งเราจะต้องทำลักษณะเดียวกัน ดังนั้นครูจะเติมคูณ 2r สองข้าง โอเค หลังจากนั้นคือคูณกระจายนะครับนำ 2r ก้อนข้างหน้านี่นะครับ คูณเข้าไปกระจาย ในวงเล็บเนาะ2r คูณ 3 ส่วน r นะครับ ก็จะตัดกันเหลือ 6 2r คูณ 3 เป็น 6r 2r คูณ 3r ครับ 6r กำลัง 2 ฝั่งขวา 2 ตัด 2 หมดนะครับ เหลือ 21r โอเค จะเห็นว่าจากสมการด้านบนเราก็จัดมาเรียบร้อยนะครับ กลายเป็นสมการกำลังสองแบบนี้นะครับทีนี้หลักการในการทำสมการกำลังสองก็คือ เราต้องการทำให้ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็น0เพราะฉะนั้นก็ย้ายฝั่งขวามาลบนะครับ แล้วก็เรียงดีกรีใหม่สิ่งที่จะได้คือ 6r กำลังสอง 6r กำลังสอง 21 นะครับ บวกอยู่ย้ายมาลบ ย้ายมาลบก็เป็น 6r ลบ 21r จะเหลือติดลบ 15r นะครับ ลบ 15r บวก 6 เท่ากับ 0 โอเค หลังจากนั้นใช้ความรู้เรื่องการแยกตัวประกอบนะครับ นักเรียนก็ต้องแยก 2 วงเล็บเป็น โอเค แล้วก็ อันนี้ลองผิดลองถูกดูได้นะครับ แต่ขอรวบรัดนิดนึง สรุปคำตอบมาเป็น แยกเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น 6r นักเรียนลองฝึกแยกดูก่อนเนาะ แต่ว่าครูขอเฉลยเลย เป็น 6r ลบ3นะครับ คูณกับ r ลบ2จะแยกได้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปต่อ r คืออะไร ถ้าเราแยกได้เป็น 2 ก้อนคูณกันเป็น 0 หมายความว่าจับแต่ละก้อนเนี่ยครับเท่ากับ 0 จะได้ r ออกมา 2 คำตอบนะครับ จะได้ r ออกมา 2 คำตอบ โอเค ทีนี้ พอเราได้ r เรียบร้อยนะครับ เป็น1ส่วน2กับ 2 เราก็ไปอ่านคำถามครับ คำถามเนี่ยโจทย์ถามว่า จงหาค่าสัมบูรณ์ของผลต่าง ระหว่างพจน์แรกและพจน์สุดท้ายนะครับ คำว่าผลต่างก็คือเอามาลบกันนั่นเอง ทีนี้ ถ้านักเรียนได้ r มา 2 ตัวเนี่ย เราจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ไปแทนนะครับ ครูขอเลือก r เป็น 2 เพราะว่ามันน่าจะง่ายกว่า r เป็น 2 แทนในไหนนะครับ แทนในพจน์ที่เราสมมุติไว้ โอเค ทวนอีกทีนะครับ สิ่งที่เราสมมุติไว้ 3 พจน์เนี่ย เราสมมุติไว้แบบนี้ x ส่วน r x x r นะครับ โดยที่ x ได้แล้ว r เราเลือกเป็น 2 นะครับ จริงๆ r เลือกแบบไหนก็ค่าเท่ากันเนาะ ครูขอเลือก r เป็น 2 แล้วก็นำ r กับ x ใส่เข้าไปนะครับ x เป็น 3 r เป็น 2 พจน์ที่ 1 คือ3ส่วน2 พจน์ที่ 2 คือ 3 พจน์ที่ 3 คือ x คูณ r ก็ 6 นะครับ นี่คือพจน์ที่ 1 นี่คือพจน์สุดท้าย เพราะฉะนั้นโจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามผลต่าง คำว่าผลต่างในทางคณิตศาสตร์นะครับ จะต้องเป็นบวกเสมอ นั่นคือเอามากลบน้อยนั่นเอง นะครับ มากลบน้อย เราก็จะนำ6นะครับ ลบกับ3ส่วน2ครูจะนำ6ลบกับ3ส่วน2โอเคเนาะ ตรงนี้คิดเลขออกมานะครับ คูณเติมเข้าไปเพื่อให้ส่วนเท่ากัน หลังจากนั้นนักเรียนก็นำด้านบนบวกลบกันได้ 12ลบ3ก็จะเหลือ9ส่วน2นะครับ หรืออาจจะตอบ 4.5 นั่นเอง นี่ก็คือ เรียบร้อยนะครับ ได้คำตอบแล้ว ผ่าน ต่อไปมาดูข้อ 8 ครับ ข้อ 8 ข้อ 8 เนี่ย โจทย์บอกว่ามีตัวแปรมา 4 ตัว 4 พจน์นะครับ นี่คือ a 1 a 2 a 3 a 4เป็น x y z w เรียงกันเป็นลำดับเรขานะครับ และให้สมการ 2 สมการตามที่เห็นเลย 2 สมการ ทีนี้คำถามครับถามอะไร ถามว่าค่าสัมบูรณ์ของ a5 นะครับ โจทย์ถามค่าสัมบูรณ์ของ a5 เท่ากับอะไร โอเค นี่คือคำถามนะครับ นี่คือสิ่งที่เรามีทีนี้ในการทำโจทย์ลักษณะประมาณนี้นะครับ เราจะใช้เทคนิคความรู้ที่ว่าพจน์ที่อยู่ติดกันของลำดับเรขาเนี่ย มันคือการคูณไป r เช่น x คูณ r ได้ y นะครับ y คูณ r ก็จะได้ z z คูณ r ก็จะต้องได้ w นะครับอันนี้เราจะใช้ความรู้ตรงนี้ในการทำโจทย์ประเภทนี้นะครับ เช่น z ครูจะเปลี่ยน z ว่า z คือ สังเกตว่า z คืออะไรครับ z คือ y คูณ r นะครับแทนค่านะ z คือ y คูณ r นะครับ ดังนั้นสมการที่ 1 ก็เปลี่ยนรูปเป็นแบบนี้สมการที่ 2 z คืออะไร z คือเหมือนเดิมครับ yr w คืออะไร w คือ ถ้าเราเขียนว่า w คือ z คูณ r w คือ z คูณ r ได้นะครับ w คือ z คูณ r เท่ากับลบ12 ทีนี้ z เนี่ยเราจะแทนที่อีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อให้มันติดแค่ตัวแปร y กับ r นะครับ ดังนั้น z ตัวนี้จะแทนด้วย yr โอเค เพราะฉะนั้นเมื่อแทน z เป็น yr นะครับ ก้อนนี้ก็จะกลายเป็น yr ยกกำลังสองนั่นเองแปลว่าณตอนนี้ครับเราได้สมการมาแล้ว 2 สมการ 2 ตัวแปรนะครับ ที่ครูตีกรอบไว้ หลังจากนั้นครับเราจะเดินหน้าต่อถามว่าทำอะไรต่อได้บ้างนะครับ สมการบนเราก็จะใช้การดึงตัวร่วม ตัวร่วมที่ดึงได้ก็คือ y ตัวเดียวนะครับทีนี้ในวงเล็บเหลือใคร เหลือ 1 บวก r เท่ากับ 6 นะครับ โอเค สมการที่ 2 นะครับ ดึงใครได้บ้าง y ดึงได้แน่นอน r ดึงได้ 1 ตัว ดังนั้นเราก็จะดึง yr นะครับ สิ่งที่เหลือก็คือ 1 บวก r นั่นเอง เท่ากับลบ12 โอเค ตรงนี้นักเรียนลองไปฝึกดึงตัวร่วมนะครับ ฝึกดู จะสังเกตว่าจะได้ออกมา 2 สมการนะครับดังนั้นเราคิดต่อควรนำ2สมการเนี้ยทำอะไรกันนะครับ เพื่อให้มันไปต่อได้นะครับ คำตอบก็คือควรนำมาหารกันนะครับ สมมุตินี่คือสมการเบอร์ 1 ตรงนี้คือสมการเบอร์ 2 ถ้าเราหารกันนักเรียนลองดูครับ หารกันเกิดอะไรขึ้น เอา2ส่วน1นะ yr คูณ1บวก r หารด้วย y คูณ1บวก r นะครับ เท่ากับลบ12หาร6ทีนี้ หารกันแบบนี้นะครับ หารกันแบบนี้ เราก็จะตัดแน่นอนอะไรตัดได้เราตัดเลย y ตัด y 1บวก r ตัดกันไปนะครับลบ12หาร6ก็จะได้ลบ2เพราะฉะนั้นณตอนนี้สิ่งที่ได้คือ r เป็นลบ2นะครับ เรียบร้อย r เป็นลบ2พอได้ r เป็นลบ2ครับ นำไปแทนกลับเพื่อหา y นำ r ที่ได้แทนที่เพื่อหา y y คูณ1บวกลบ2เท่ากับ6 1บวกลบ2ได้อะไรได้ลบ1ถูกไหมครับ y คูณลบ1ได้6ดังนั้นย้ายลบ1ไปหาร y เดียวคือติดลบ6โอเคณตอนนี้ครับเราได้มาแล้วเรียบร้อยคือมีค่า y เป็นลบ6และมีค่า r เป็นติดลบ2ทีนี้ย้อนกลับไปที่โจทย์ นะครับย้อนกลับไปที่โจทย์ สังเกตว่าเรามี y และมี r แล้วนะครับโอเคครูแทนลงไปเนาะ x เนี่ยเราไม่รู้แน่นอน 100% นะครับยังไม่รู้แต่ y เนี่ยรู้ y คือลบ6นะครับ แปลว่าพจน์ที่2เนี่ยมีค่าเป็นลบ6และเราทราบ r แล้วนะครับ r เป็นลบ2ดังนั้นเราก็จะหาพจน์ที่3โดยการคูณไปทีละลบ2ลบ6คูณลบ2ครับ12 12คูณลบ2ครับลบ24ลบ24คูณลบ2ครับ48แปลว่านี่คือเราตามหาพจน์ที่5นะครับนี่คือพจน์ที่5เจอแล้วมีค่าเป็น48ซึ่งโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามค่าสมบูรณ์ของ A5 นะครับค่าสมบูรณ์ A5 ค่าสมบูรณ์ก็คือตอบเลขที่เป็นบวก ซึ่ง48โอเคมันบวกอยู่แล้วดังนั้นค่าสมบูรณ์ของ A5 นะครับก็เลยตอบว่า48นั่นเอง โอเค นะครับก็ประมาณนี้เนาะนี่คือสำหรับข้อ8นะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับเรื่องนี้ลำดับเลขาก็คือข้อ9ข้อ9โจทย์บอกว่ายังไงนะครับโจทย์บอกว่า ในปี59เนี่ย ประชาชนนะครับ มีจำนวน 60,000 คน ปี 2559 นะครับ ประชาชนมีทั้งหมด 60,000 คน และ ในปีถัดไปนะครับมีคนเนี่ยเพิ่ม 2% นะครับ ในแต่ละปีเพิ่ม 2% เราจะต้องมาสนใจคำว่า 2% ก่อนเนาะคำว่า 2% เนี่ยเปอร์เซ็นต์นี่คือส่วนร้อยนะครับ ดังนั้น ถ้าคนไม่เพิ่มเลยนะครับไม่เพิ่มเลยคนก็จะเท่าเดิม ก็คือการคูณด้วย1นะครับคนเท่าเดิม อันนี้บอกว่าคนเพิ่ม 2% นะครับ 2% ครูก็จะมองว่ามันคือ1บวก2ส่วน100นี่คือค่า r นั่นเองนะครับ นี่คือค่า r ของข้อนี้ โอเคแปลว่า1บวก2ส่วน100นะครับคิดเลขออกมาสรุปง่ายๆก็คือ 1.02 นะครับอันนี้คิดเลขออกมาแล้วจะได้ 1.02 โอเค แปลว่า ปี59นะครับมี 60,000 คนในปีถัดไปปี60ก็จะเอา 60,000 นะครับ คูณกับ 1.02 นี่ก็คือปี 60 นะครับโจทย์ทีนี้โจทย์ถามอะไรนะครับโจทย์ถามว่าปี 63 นะครับปี 63 นักเรียนต้องมาคิดว่าปี 63 คืออะไร เราก็สมมุติว่าปี 59 เนี่ยเป็น A1 นะครับเป็น A1 ดังนั้นปี 60 จะเป็น A2 ปี 61 จะเป็น A3 ปี 62 จะเป็น A4 และ ปี 63 ก็จะเป็น A5 นะครับแปลว่าโจทย์ต้องการถามค่า A5 นั่นเอง โอเค ย้อนกลับไปที่สูตรครับย้อนกลับไปที่สูตร สูตรพจน์ทั่วไปหรือ an เท่ากับ a1 r ยกกำลัง n ลบ1โจทย์ถามใครโจทย์ถามปี 63 หรือ A5 ดังนั้นแทน n เป็น 5 A5 เท่ากับ A1 คูณ r กำลัง4นะครับ A1 รู้ยัง A1 รู้แล้วนะครับ A1 ก็คือ 60,000 R เท่าไหร่ R ก็คำนวณออกมาแล้วนะครับ 1.02 ตรงนี้ ครูก็แทนลงไปใน R ก็กลายเป็น 1.02 ทั้งหมดยกกำลัง4นะครับ โอเคนักเรียนก็เวลาคำนวณนะครับ คิดก้อนนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่ากำลังเนี่ยต้องทำก่อนหลังจากนั้นได้เท่าไหร่ก็นำไปคูณกับ 60,000 ก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนคนนะครับ ได้คำตอบเป็นจำนวนคนในปี 2563 นั่นเองนะครับในการคิดเลขตรงนี้นักเรียนลองไปคำนวณดูนะครับลองคำนวณดูเนาะ โอเคสำหรับตอนนี้ก็จบ หัวข้อของลำดับเรขาเรียบร้อยนะครับ โอเคนักเรียนก็ลองทบทวนดูครับสงสัยตรงไหนก็สอบถามครูมานะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับ